สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับผมบ่าวป่าไม้เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็จะมีเรื่องมาพูดคุยแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องกรณีเกี่ยวกับ เวลาเขาถูกกักหรือถูกอายัดไม้นะครับเอาไว้นะครับ ว่าเขาจะต้องปฏิบัติแบบใดต้องเตรียมตัวแบบใดนะครับ สำหรับการอายัดไม้นี่บ่ถือว่าเป็นการดำเนินคดีนะครับพี่น้อง ไม้ที่พ่อแม่พี่น้องถูกกักหรือถูกอายัดเขาก็ยังบ่ถือว่าเป็นไม้ของกลางนะครับแล้วตัวพ่อแม่พี่น้องเองก็ยังบ่ถือว่าเป็นผู้ต้องหาใน กรณีการกักหรืออายัดไม้นะครับการอายัดไม้นี่มันเปลี่ยนเป็นเพียงกรณีเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจพบไม้ที่พ่อแม่พี่น้องครอบครองไม่ว่าจะเป็นไม้ท่อนหรือไม้แปรรูปเนี่ยนะครับ เขาสงสัยว่าเป็นไม้ที่พ่อแม่พี่น้องได้มาโดยบ่ชอบโดยกฎหมายนะครับอาจจะเนื่องจากว่าในขณะที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบพ่อแม่พี่น้องบ่สามารถแสดงเอกสารหลักฐานนะครับว่าได้ไม้มาแบบใดเจ้าหน้าที่เขาก็เลยจะต้องกักหรืออายัดไม้ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งขั้นตอนของเขาเขาก็จะเวลาเขาไปตรวจพบนะครับเขาก็จะทำการบันทึก ตามขั้นตอนของทางราชการนะครับแล้วก็เอาไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าเขาได้กักไม้ จากผู้ใดวันที่เท่าใดสถานที่ตรงใดนะครับที่เขาตรวจพบนะครับสำหรับไม้ที่ถูกอายัดเนี่ยนะครับ อาจจะเก็บเอาไว้ใน เคหสถานของพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละหรือว่าอาจจะถูกนำไปเก็บไว้ใน ที่ปลอดภัยของสถานที่ราชการนะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ สามารถตรวจสอบไม้ของตัวเองได้อยู่แล้วนะครับเวลาเขาไปเก็บไว้ตรงไหนนะครับผม ส่วนขั้นตอนการตรวจสอบการตรวจพิสูจน์ที่นี่ครับพี่น้อง นอกจากเอกสารหลักฐานที่พ่อแม่พี่น้องแสดงในขณะที่เจ้าที่เขาเข้าไปตรวจนะครับ ไม่อาจจะเขาอาจจะให้เฮาหาเพิ่มเติมมาอีกนะครับเพราะว่าเอกสารที่พ่อแม่พี่น้องแสดงในขณะตรวจสอบมันอาจจะยังบ่ชัดเจนนะครับเขาก็อาจจะให้เฮาเพิ่มเติม มีอย่างแน่เขาก็จังปฏิบัติตามที่เขาให้คำแนะนำเช่นเขาอาจจะให้เฮาหาเอกสารทางที่ดินมาเพิ่มเติมนะครับว่าไม้ที่ เฮาครอบครองตัดมาจากที่ดินโฉนดหรือนส.3แปลงใดนะครับ หรือว่าอาจจะให้เฮาหาหลักฐานมีเอกสารหนังสือรับรองไม้บ่ว่าไม้ที่เฮาครอบครองเนี่ยตัดมาจากที่ดินโฉนดนส.3จริงบ่อย่างนี้นะครับ หรือนะครับภาพถ่ายต้นไม้นะครับเฮามีบ่เฮาได้ถ่ายไว้บ่ก่อนตัดหลังตัดนะครับว่ามันตอนที่ยังบ่ตัดเนี่ยมันมีจริงบ่อยู่ในโฉนดแปลงนั้นแปลงนี้อย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเฮามีการซื้อขายไม้จาก บุคคลอื่นเฮามีการทำเอกสารอย่างเอาไว้บ่เป็นหลักฐานบ่นะครับหรือถ้าหากเขาบอกว่าเขาซื้อมาจากร้านค้า มีหลักฐานใบเสร็จเงินบ่มีหนังสือกำกับไม้จากร้านค้า ยืนยันบ่ว่าเขาได้ซื้อไม้มาจากเขาจริงบ่เอกสารเหล่านี้ครับหรือเจ้าหน้าที่นะครับป่าไม้ที่เขาได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาจังซี่นะครับเขาก็อาจจะต้องให้พ่อแม่พี่น้องพาไปตรวจสอบที่ดินนะครับว่าไม้ที่เฮาครอบครองตัดมาจากที่ดินแปลงที่เฮานำมาอ้างจริงบ่นะครับมีรูปร่างตอไม้นะครับตรงกับหน้าตัดของไม้ท่อนบ่ถ้าสมมุติว่าไม้ที่ถูกอายัดเป็นไม้ท่อนนะครับหน้าตัดมันใกล้เคียงกันบ่รูปร่างแบบเดียวกันบ่นะครับสีเปลือก ของไม้แก่นไม้มีสีใกล้เคียงกันบ่นะครับถ้าเป็นไม้แปรรูปก็ต้องไปดูว่าความโตของตอไม้นะครับหากมาแปรรูปนี่มันจะได้ไม้แปรรูปประมาณเท่าใดนะครับใกล้เคียงกับจำนวนไม้ที่เฮาครอบครองบ่ มีร่องรอยปีกไม้ที่มีขนาดความยาวความหนาใกล้เคียงกับปีกกับไม้แผ่นที่เขาตรวจเจอบ่ประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นการตรวจสอบก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ป่าไม้ที่เขาได้รับมอบหมายหรือที่ได้รับการอบรมในการตรวจพิสูจน์ ไม้มาจังซี่นะครับนี่ก็ครับก็คือสิ่งเหล่านี้นะครับเวลาพ่อแม่พี่น้องถูกกักหรือถูกอายัดไม้เฮาก็จะต้องเตรียมตัวเอาไว้นะครับเอกสารก็ประมาณที่ผมเอ่ยมาเนี่ยแหละครับนอกนั้นก็จะเป็นการนำตรวจสอบในที่เกิดเหตุหรือว่าตรวจสอบแปลงที่ดินที่พ่อแม่พี่น้องอ้างว่ามีการตัดไม้มานะครับเจ้าที่เขาก็จะไปตรวจตามขั้นตอนตามแนวทางของเขาตามที่เขาได้รับการอบรม หรือศึกษามานะครับ ที่นี่หลังจากการตรวจนะครับหาหลักฐานต่างๆที่เจ้าที่เขาตรวจ พบหรือว่าเอกสารหลักฐานที่พ่อแม่พี่น้องนำมาแสดงนะครับเฮ็ดให้เจ้าที่ ที่ทำการอายัดไม้เนี่ยนะครับเขา เชื่อหรือว่ามั่นใจนะครับได้ว่าไม้ที่กักหรืออายัดเนี่ยเป็นไม้ที่ตัดมาจากที่ดินกรรมสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินโฉนดนส.3ตาม ที่พ่อแม่พี่น้องเอามาแสดงหรือว่าเป็นไม้ที่ซื้อมาจากโรงค้าถูกต้องนะครับเขาก็จะทำการถอนอายัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ ไม้ที่เจ้าที่อายัดไว้คืนไปใช้สอยต่อไปนะครับนี่แหละครับก็เอา แนวทางการแก้ไขหรือว่าการเตรียมตัวในกรณีเฮาถูกกักหรือถูกอายัดไม้มาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาชมคลิปนะครับถ้าเห็นว่าเนื้อหาเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ฝากกด ติดตามกดแชร์นะครับผมก็จะนำแนวทางเกี่ยวกับระเบียบปฏิบัติใหม่ๆหรือข้อกฎหมาย ป่าไม้ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันของพ่อแม่พี่น้องนะครับมาบอกเล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆสำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ